สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน 39 บาทนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับได้รับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากมีรายได้แบบนี้เนี่ยก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับดาวน์โหลดแค่ Android เท่านั้นนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับ FishMaster นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สามารถเล่นแล้วทำเงินเข้า Wallet ได้แบบโดยตรงใครที่มีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพร้อมกับวิธีการสมัครของตัวแอปนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินนะครับเมนูทั้งหมดนะครับมี4เมนูด้านล่างเลยนะครับเมนูที่1นะครับจะเป็นในส่วนของระดับเลเวลการประมงของเราว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ผมอยู่ที่เลเวล10นะตอนนี้นะครับระดับโบนัสตามนี้เลยเปอร์เซ็นต์การถอนเงินดูตรงเพิ่มอัตราส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับการเพิ่มอัตราส่วนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยถอนเงินได้เยอะขึ้นนะครับตามระดับเปอร์เซ็นต์ของเลเวลเลเวล10เนี่ยจะถอนได้ที่ 5% 15 20% 20 100% นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเมนูที่2จะเป็นหนังสือภาพประกอบในส่วนของปลาของเราว่าเราทำครบจำนวนหรือยังนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำงานประจำเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจในเกมเลยนะครับเพื่อที่จะรับตั๋วเงินเขียวแล้วก็เหรียญทองนั่นเองนะครับในส่วนของภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันที่1นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับ5ครั้งสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับเปิดการใช้งานนะครับเครือข่ายอย่างรวดเร็วและก็เวลาที่เราเล่นแอปนะครับแล้วก็สะสมจำนวนครั้งในการเก็บเหรียญนะครับประมาณนี้เมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญชวนนะสำหรับการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้นะครับในการรับคะแนนเหรียญทองหรือว่าตั๋วเงินนั่นเองนะครับรับสูงสุดถึง100 บาทจากการเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเนี่ยกดเชิญได้เลยทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ได้เลยนะครับในการคัดลอกตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คัดลอกเอาไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองเนาะว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านะครับส่วนด้านล่างนะครับจะมีการกรอก ID คำเชิญหรือว่า ใส่รหัสโค้ดของเพื่อนนะครับในการกรอกตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับการเล่นเกมจับปลานะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าจอหลักตรงนี้จะมีเกมให้เราใส่เหยื่อนะครับแล้วก็จับปลาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับในการเล่นนะครับกดไปที่ตัวปลานะครับแล้วก็กดคลิกเดียวเพื่อใส่เหยื่อนะครับใส่เหยื่อไว้นะรอปลามานะครับก็รอเวลาอีกนะครับ12 นาทีนะครับถ้าเราอยากจะเร่งความเร็วนะครับให้เรากดเร่งความเร็วด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับตรงรูปนาฬิกาตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยมันจะลดเวลาลงได้ถึง10 นาทีเลยนะครับกดได้วันละ10 ครั้งนะแต่ถ้าอันไหนเนี่ยมันมีตัวปลาขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้หรือว่ามีขวดแบบนี้เนี่ยให้เรากดรับเลยนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำภารกิจสำเร็จเร็วขึ้นนะภารกิจของเราอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็คือหาปลาให้ครบตามจำนวนและเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นตั๋วเงินนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยก็จะเป็นการถอนเข้า wallet แบบโดยตรงนะกรอกเบอร์ wallet ก็สามารถใช้ในการรับเงินได้เลยตัวเงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนจากการเล่นเกมหรือว่าจากการเชิญเพื่อนนะก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เปอร์เซ็นต์การถอนเงินนะครับดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรามีเปอร์เซ็นต์การถอนเท่าไหร่ผมมีเปอร์เซ็นต์การถอนเงินอยู่ที่ 5% นะครับก็จะเป็นเงิน3 บาทนะผมได้ทำการถอนเงินไปจำนวน39 บาทนะครับเข้า True Money Wallet นะครับล่าสุดเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนแล้วก็จ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่ยังมีแอปอยู่ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับดาวน์โหลดแค่ Android เท่านั้นนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับ FishMaster นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สามารถเล่นแล้วทำเงินเข้า Wallet ได้แบบโดยตรงใครที่มีแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพร้อมกับวิธีการสมัครของตัวแอปนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินนะครับเมนูทั้งหมดนะครับมี4เมนูด้านล่างเลยนะครับเมนูที่1นะครับจะเป็นในส่วนของระดับเลเวลการประมงของเราว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ผมอยู่ที่เลเวล10นะตอนนี้นะครับระดับโบนัสตามนี้เลยเปอร์เซ็นต์การถอนเงินดูตรงเพิ่มอัตราส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับการเพิ่มอัตราส่วนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยถอนเงินได้เยอะขึ้นนะครับตามระดับเปอร์เซ็นต์ของเลเวล10เนี่ยจะถอนได้ที่ 5% 15 20% 20 100% นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเมนูที่ 2 จะเป็นหนังสือภาพประกอบในส่วนของปลาของเราว่าเราทำครบจำนวนหรือยังนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำงานประจำเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจในเกมเลยนะครับเพื่อที่จะรับตั๋วเงินเขียวแล้วก็เหรียญทองนั่นเองนะครับในส่วนของภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันที่1นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับ5ครั้งสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับเปิดการใช้งานนะครับเครือข่ายอย่างรวดเร็วและก็เวลาที่เราเล่นแอปนะครับแล้วก็สะสมจำนวนครั้งในการเก็บเหรียญนะครับประมาณนี้เมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญชวนนะสำหรับการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้นะครับในการรับคะแนนเหรียญทองหรือว่าตั๋วเงินนั่นเองนะครับรับสูงสุดถึง100 บาทจากการเชิญเพื่อนนะครับในการเชิญเนี่ยกดเชิญได้เลยทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้ได้เลยนะครับในการคัดลอกตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คัดลอกเอาไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองเนาะว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านะครับส่วนด้านล่างนะครับจะมีการกรอก ID คำเชิญหรือว่าใส่รหัสโค้ดของเพื่อนนะครับในการกรอกตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับการเล่นเกมจับปลานะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าจอหลักตรงนี้จะมีเกมให้เราใส่เหยื่อนะครับแล้วก็จับปลาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับในการเล่นนะครับกดไปที่ตัวปลานะครับแล้วก็กดคลิกเดียวเพื่อใส่เหยื่อนะครับใส่เหยื่อไว้นะรอปลามานะครับก็รอเวลาอีกนะครับ12 นาทีนะครับถ้าเราอยากจะเร่งความเร็วนะครับให้เรากดเร่งความเร็วด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับตรงรูปนาฬิกาตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยมันจะลดเวลาลงได้ถึง10 นาทีเลยนะครับกดได้วันละ10 ครั้งนะแต่ถ้าอันไหนเนี่ยมันมีตัวปลาขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้หรือว่ามีขวดแบบนี้เนี่ยให้เรากดรับเลยนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยทำภารกิจสำเร็จเร็วขึ้นนะภารกิจของเราอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็คือหาปลาให้ครบตามจำนวนและเราจะได้รับค่าตอบแทนเป็นตั๋วเงินนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยก็จะเป็นการถอนเข้า wallet แบบโดยตรงนะกรอกเบอร์ wallet ก็สามารถใช้ในการรับเงินได้เลย ตั๋วเงินเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนจากการเล่นเกมหรือว่าจากการเชิญเพื่อนนะก็จะขึ้นให้เราตรงนี้เปอร์เซ็นต์การถอนเงินนะครับดูตรงนี้เลยนะครับว่าเรามีเปอร์เซ็นต์การถอนเท่าไหร่ผมมีเปอร์เซ็นต์การถอนเงินอยู่ที่ 5% นะครับก็จะเป็นเงิน3 บาทนะผมได้ทำการถอนเงินไปจำนวน 39 บาทนะครับเข้า True Money Wallet นะครับล่าสุดเลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนแล้วก็จ่ายเงินปกติเหมือนเดิมใครที่ยังมีแอปอยู่ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ